สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่สี่นะครับ ซึ่งในเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ การออมหุ้นเดือนละพันนะครับ แต่ผมก็ได้มีการซื้ออยู่นะครับ ในเดือนที่แล้ว แต่ไม่ได้อัดคลิปแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากอะไรนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้ซื้ออยู่นะครับ เดือนที่แล้วได้ซื้อทุกเดือนนะครับ แล้วก็มาใน อี พี นี้นะครับ ผมก็เลยได้เติมเงินเข้ามาทดแทนค่าเสียวินัยไปนะครับ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับ จากเป็นซีรีส์ของการออมหุ้นเดือนละพันนะครับ ก็เลยเดือนนี้ก็เลยผิดวินัยก็เลยลงโทษตัวเองนะครับ ก็เลยแบ่งมา สองพัน แล้วกันนะครับ เดือนที่แล้วไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็ได้ทำการซื้อ บี ที เอส นะครับ เข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็เขามีการจ่ายปันผลมานะครับ ผมก็เลยเอาเงินปันผลตรงนั้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทครับ ก็เลยเติมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะซื้อของตัวนี้นะครับ จาซิปเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นกองทุนเป็นทำสายใยแก้วนำแสงนะครับ ซึ่งเขาจ่ายปันผลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมก็เลยซื้อ คิดว่าจะซื้อหุ้นที่เป็นปันผลเข้ามาติดพอร์ตไว้ด้วยสักตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นปันผลดีๆนะครับ ตอนนี้ก็พอร์ตก็เริ่มที่จะยุ่งยากวุ่นวายเนี่ย <laughs> แล้วก็เป็นแบบผสมเยอะแยะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ ส่วนของมอตัวนี้นะครับ ก็ขายไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นติดพอร์ตไว้ดูเฉยๆก็ได้นะครับ ก็มูลค่าก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ เก้าบาท ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาออมหุ้นนะครับ เหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เป็น สองพัน บาทนะครับ ตัวที่ผมจะซื้อก็มี บี ที เอส นะครับ แล้วก็ ซี พี เอฟ แล้วก็ เอส ซี จี นะครับ แล้วก็จะซื้อส่วนของ พี ที ที เข้ามานะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าน้อยกว่าเพื่อนนะครับ วันนี้จะซื้ออยู่ สี่ ตัวนะครับ เฉลี่ยก็ตัวละ ห้าร้อย บาทนะครับ โอเค ผมจะซื้อ บี ที เอส นะครับ ได้ประมาณ หกสิบสอง หุ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ ตอนนี้ลบอยู่ หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ผมก็ถือว่าชอบนะครับแบบนี้ ยี่สิบสอง หุ้นเนาะ แล้วก็ เอส ซี จี ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแมทยากนิดหนึ่ง อืม ถ้าซื้อจำนวนเต็มมันจะแมทเร็ว โอเคครับ ก็ซื้อไป สี่ ตัวนะครับ ในจำนวนเงิน สองพัน บาท ก็รอมันแมทนะครับ ตอนนี้แมทไปแล้ว เอส ซี จี นะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เหลืออีก สาม ตัวนะครับ ที่ยังไม่แมท และตอนนี้นะครับ ตลาดก็ได้ปิดไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็หุ้นที่เราได้ซื้อไปนะครับ อตอนแรกนะครับ เราซื้อไป สี่ ตัวนะครับ ก็คือ บี ที เอส แล้วก็ ซี พี เอฟ แล้วก็ เอส ซี จี แล้วก็ พี ที ที นะครับ ซึ่งแมทไปแค่ พี ที ที แล้วก็ เอส ซี จี นะครับ เหลือ สอง ตัว ซี พี เอฟ แล้วก็ บี ที เอส นะครับ ที่ไม่แมทนะครับ แล้วก็มี สอง ตัวนะครับ ที่จะเห็น status ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการมันตังมันเหลือนะครับ ที่อยู่ในนั้นผมก็เลยซื้อ ดับเบิลยู เอส เอ เข้ามานะครับ แค่ หก หน่วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ซื้อดูมันก็ match นะครับ และทีนี้มอที่มันค้างอยู่ในพอร์ต ยี่สิบสี่ หน่วยนะครับ ผมก็ได้ขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันซึ่งมันก็ match ให้ผมนะครับ ก็ถือว่าได้เคลียร์หุ้นที่เราไม่ต้องการให้มาอยู่ในพอร์ตนะครับ ซึ่งที่ผมนำเข้ามาก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับ ก็ลองซื้อหุ้นปั่นหรือหุ้นที่เขาเล่น day trade กันนะครับ ทีนี้มันก็เลยทำให้พอร์ตผมเป็นดูยุ่งยากนะครับ ทีนี้ผมได้ไปทำการเปิดพอร์ตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไม่ต้องมาเอานำเข้ามาให้มันเกะกะในพอร์ตนี้นะครับ ซึ่งพอร์ตนี้ผมก็จะเอาไว้ออมเงินนะครับ ในรูปแบบของ หน่วยลงทุนหรือว่าหุ้นที่เพื่อนๆกำลังดูตอนนี้นะครับ แล้วก็ค่า fee ที่เราเสียไปวันนี้ทั้งหมดก็ หนึ่งจุดสอง บาทนะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของวันนี้นะครับ ภาพด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นก่อนที่เราซื้อนะครับ แล้วก็ขวามือจะเป็น ตอนที่เราซื้อแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับราคาของ เอส ซี จี นะครับก่อนที่เราจะซื้อนะครับ ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ นะครับ พอเราซื้อแล้วนะครับ มันก็จะถัวลงมานะครับ เป็น สี่จุดแปดสาม นะครับ แล้วก็ พี ที ที นะครับ ก็ ตอนที่เราเข้าซื้อนะครับ เราก็ไม่ได้ติดลบอะไรเยอะนะครับ แล้วก็พอซื้อนะครับ มันก็ไม่ได้ติดลบอะไรเยอะมาก มันก็ ต้นทุนต่อหน่วยก็เท่าเดิมนะครับ และยังไงนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตใน อี พี ต่อไปนะครับว่า เราจะ ทำการปรับพอร์ตหรือว่า ทำยังไงต่อไปนะครับ และในสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ